สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาแชร์เรื่องช็อกเรื่องแปลกในจีนที่เราเจอมานะคะ แล้วก็เราเองนะคะได้มีการไปถามเพื่อนๆใน ไอ จี กันมานะคะ ว่าทุกคนแบบเจอเรื่องแปลกอะไรกันมาบ้างนะคะ ซึ่งจากที่อ่านมาคือจะแบบคล้ายๆกันนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวส่วนเราเองอ่ะเดี๋ยวจะเล่าเพิ่มเติมในส่วนของเราด้วยนะคะ ไปฟังกันค่ะ ข้อแรกที่เพื่อนๆแชร์กันเข้ามานะคะนั่นก็คือถามทางค่ะแบบงงมากคือหน้าตาเราก็แบบไม่ใช่คนจีนนะแต่ว่าทำไมเขาถึงจะมาถามเราที่แบบเป็นชาวต่างชาติทำไมถึงแบบไม่ไปถามคนจีนด้วยกันคือไม่ไปถามคนจีนด้วยกันคือแบบงงมากแม่ หรือว่าเขาคิดว่าเราเป็นชาวต่างชาติแล้วแบบว่าเราจะชอบเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยถ้าถามเราคือแบบเราอาจจะรู้มากกว่า แต่ความเป็นจริงคือแบบเฮ้ยไม่ไม่รู้เลย ข้อสองที่ทุกคนแชร์กันเข้ามานะคะนั่นก็คือนั่งอึข้างรถค่ะคือแบบอืมอันเนี้ยช็อกจริง คือเราก็แบบว่าไม่รู้ว่าแบบยังไงนะคะ แต่ว่าโดยส่วนตัวเรานะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่อะคือไม่เคยเห็นนะคะ แล้วก็ไม่เอาด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เราเห็นอะคือจะเป็นเด็กมากกว่า ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้เดี๋ยวเราขอเล่าก่อน คือถ้าเหมือนมาเซี่ยงไฮ้หรือว่าเมืองที่เจริญขึ้นมาหน่อยค่ะ เราจะไม่ค่อยเห็นเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ข้อที่สามที่เพื่อนๆแชร์กันเข้ามานะคะ นั่นก็คือคนจีนไม่อาบน้ำค่ะ อันนี้จริงนะคะ แต่ว่าแล้วแต่คน ในส่วนของเพื่อนคือเขาเล่ามาว่าเขาว่าเจอคนจีนไม่อาบน้ำติดต่อกันสิบวัน ซึ่งแบบ แค่แบบตื่นมาล้างหน้าแปรงฟันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออันเนี้ยจะบอกว่าเราเข้าใจได้เพราะว่าเป็นเป็นในช่วงของฤดูหนาว ซึ่งเราเองอ่ะเดี๋ยวจะเล่าในส่วนของมอของเราให้ฟังนะคะ ก็คือว่าหอของคนจีนนะคะกับห้องอาบน้ำมันจะแยกกัน คือมันอยู่คนละตึกกันเลย ในขณะที่อุณหภูมิแบบศูนย์องศาเลขตัวเดียวติดลบอย่างเงี้ยทุกคน แล้วเราจะต้องเดินอีกตึกนึงเพื่อเดินไปอีกตึกเพื่ออาบน้ำอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยหนาวจริงขณะที่เราเองมีห้องน้ำในตัว เราห่อชุดอะไรเรียบร้อยแล้วเดินออกมาจากห้องน้ำยังหนาวทุกคน แล้วเขาต้องออกไปข้างนอกอ่ะ มันจะหนาวขนาดไหน อันนี้คือเราเข้าใจได้จริงๆค่ะ เรื่องต่อไปค่ะทุกคนนั่นก็คือถ่มน้ำลายค่ะทุกคน อันนี้จริงคือแบบเขาถ่มทุกที่เลยนะคะ ทุกคนแบบงงมาก แต่ว่าคืออันเนี้ยส่วนใหญ่ที่แบบเราเจออะค่ะ ก็คือจะเป็นคนที่แบบว่าสูบบุหรี่หนักๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบถ่มน้ำลายออกมา ซึ่งอาจจะด้วยมลพิษทางอากาศด้วยนะคะ ซึ่งเราเองอะเคยอ่านบทความบทความนึงจำชื่อไม่ได้แล้วนะคะ เขาบอกว่าคือเอาออกมาดีกว่ากลืนลงไปอะค่ะ ต่อไปค่ะเป็นเรื่องขโมยเพื่อนเรามาแชร์นะคะ ว่าเขาว่าโดนกรีดกระเป๋าตอนที่ไปเที่ยวนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราอ่ะจะมาเล่าเหตุการณ์ในส่วนของเราละกันเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าเกิดขึ้นต่อหน้าของเราเลยนะคะ ซึ่งตอนนั้นกลับจากเที่ยวที่หนานหนิงนะคะ ตอนนั้นเที่ยวไปแลกเปลี่ยนเนาะแล้วก็กำลังจะแบบรอรถบัสกลับไปที่มอ ซึ่งก็มีผู้หญิงคนนึงยืนห่างจากเราประมาณแบบหนึ่งเมตรนะคะ แล้วก็เขากำลังจะขึ้นรถแล้วมีผู้ชายคนนึงอ่ะเดินตามหลัง ก็เดินแบบปกติแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะจู่ๆผู้ชายคนนั้นจ้ากระชากกระเป๋าจากผู้หญิงแบบท่าตุกแล้วก็แบบผู้หญิงคนนั้นก็ตกใจกระชากกลับผู้ชายคนนั้นก็ทำหน้านิ่งแบบตื้อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทุกอย่างใช้ดำเนินตามปกติแล้วคนรอบข้างก็คือแบบเฉยๆทำเหมือนไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแบบ เฮ้ยงงมากคือตอนนั้นมันแบบเรื่องที่แบบช็อกมากค่ะทุกคนตอนที่จะไปหนานหนิงแล้วก็มีรุ่นพี่เล่าให้ฟังนะว่าแบบหนานหนิงก็ให้ระวังขโมยอะไรเงี้ยแต่เราไม่คิดว่าแบบเหตุการณ์ที่แบบรุ่นพี่เล่ามันจะเกิดต่อหน้าแบบเราจริงๆอย่างเงี้ยทุกคนคือแบบตอนนั้นคือแบบช็อกมากแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าแบบเมืองมันเจริญขึ้นมาแล้วนะคะทำให้แบบโจรมันน้อยลงแล้วเนาะแล้วก็กฎหมายเขาก็เข้มด้วยนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามมันก็อยากให้ save เรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะข้อต่อไปนะคะคู่รักจีนพอดรักกันทุกที่อันนี้จริงยิ่งกว่าจริงค่ะคนในมหาลัยในป้ายรถเมล์ในเกาเทียตี้เทียร้านอาหารคือแบบทุกที่จริงๆนะคะซึ่งอันนี้ฉันก็เริ่มเป็นไปเหมือนกันนะคะก็คือแสดงความรักนะคะแต่ว่าก็แบบไม่ได้แบบให้มันแบบเกินเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่แบบเราเจอแบบชัดที่แบบว่าช็อกกว่ายิ่งแบบกอดกับจูบอะไรอย่างเงี้ยไปอีกก็คือผู้ชายลวงเข้าไปในเสื้อผู้หญิงเลยจ้าคือแบบ <gasps> ช็อกข้อต่อไปค่ะคนจีนสูบบุหรี่หนักคืออันนี้อาจจะเป็นเรื่องปกติแต่ว่าฉันนะไม่ชินเพราะว่าฉันนะไม่ชอบกลิ่นบุหรี่นะคนจีนสูบบุหรี่หนักจริงในห้องนะคะในร้านอาหารแล้วแบบที่หนักสุดที่แบบรู้สึกแบบเวียนหัวเลยนะคะนั่นก็คือสูบบุหรี่ในรถจ้ะแม่คือแบบเรียกรถแท็กซี่แล้วก็คนสูบบุหรี่แบบสูบไปขับรถไปอย่างเงี้ยซึ่งจะบอกเขาก็ไม่ได้แบบพี่คะรบกวนหน่อยไม่สูบบุหรี่ได้ไหมคะก็กลัวเขาขับรถไม่ดีอีกขับรถแล้วทำให้ฉันแบบเมารถอีกก็เลย พักก่อนไม่เป็นไรทนเอาไว้นะคะซึ่งอันนี้เราก็เข้าใจได้นะเพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมของเขานะคะเราก็เลยต้องปรับตัวเนาะข้อต่อไปนะคะเป็นอาหารใส่ถุงพลาสติกคือแบบงงมากแม่คือไปสั่งมาละทั่งซึ่งมันเป็นซุปอะทุกคนแล้วเขาใส่ถุงพลาสติกที่ไม่ใช่เป็นถุงแกงค่ะเป็นถุงพลาสติกหูหิ้วทุกคนคือแบบเฮ้ยงงมากแม่คือฉันกลัวถุงรั่วมากแล้วตอนนั้นคือหิ้วมาละทั่งกับหอค่ะโดยที่แบบถือระวังมากกลัวถุงมันจะรั่วข้อต่อไปจะเป็นเรื่องที่แบบเราประหลาดใจเหมือนกันตั้งแต่มาทำงานที่จีนนะคะนั่นก็คือคนจีนมีวันหยุดประจำปีได้แค่ห้าวันค่ะทุกคนแบบน้อยมากถ้าเทียบกับที่ไทยเนาะแต่ว่าในส่วนของวันหยุดประจำปีค่ะมันจะเพิ่มขึ้นนะคะตามระยะเวลาการทำงานของเราส่วนของเราอะค่ะถ้าทำงานปีแรกก็คือจะมีวันหยุดแค่ห้าวันปีถัดไปก็จะเพิ่มสองวันอะไรเงี้ยซึ่งมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามอายุงานของเรานะหรือว่าทำไมที่แบบว่าเขามีแค่ห้าวันอันนี้เราคิดเองนะเพราะว่าในส่วนของห้าวันตรงนี้ค่ะมันจะไม่รวมช่วงช่วงตรุษจีนที่เป็นวันหยุดยาวของเขาแล้วก็วันชาติในส่วนวันหยุดยาวซึ่งคนจีนก็มีวันหยุดเยอะเหมือนกันนะทุกคนแต่ว่าเยอะแต่ว่าไม่เยอะเท่าไทย ข้อสุดท้ายที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะคะนั่นก็คือห้องน้ำค่ะทุกคนเพราะว่าฉันเป็นคนที่แบบว่ากลัวห้องน้ำมากคือเป็นโรคกลัวห้องน้ำจริงๆนะคะเวลาที่เราไปฉี่ทุกคนฉันมี skill การยืนฉี่ที่แบบแข็งแกร่งมากๆเพราะว่าเป็นคนที่แบบกลัวห้องน้ำแล้วก็ที่จีนฉันเจอห้องน้ำมาหลากหลายรูปแบบมากฉันคิดว่าฉันชนะเพราะฉันเป็นคนปวดฉี่บ่อยแต่ว่าเวลาที่แบบว่าไปเที่ยวคือจะพยายาม save ตัวเองคือกินน้ำให้น้อยลงนะคะแล้วแต่ว่าทุกคนมันก็หนีไม่พ้นอะเนาะเราก็ต้องมันไปเจอมันบ้างนะคะซึ่งกลายเป็นว่าไปเจอห้องน้ำที่แบบว่าประตูห้องน้ำอะแบบถึงแค่หน้าอกเราอย่างเงี้ยแล้วบางทีไปเจอแบบประตูถึงหน้าอกแล้วก็ข้างล่างก็คือมีช่องด้วยซึ่งแบบ กูจะบ้าตาย ตอนนั้นช็อกมากซึ่งเป็นคนที่แบบกลัวห้องน้ำอยู่แล้วแล้วไปเจอเหตุการณ์แบบนี้คือตอนนั้นไม่ได้ฉี่เลยฉันยอมอันฉันยอมปวดฉี่เพื่อไปฉี่ที่อื่นเป็นคนกลัวห้องน้ำจริงคือกลัวแบบ กูแบบประสาทไปเลย อันนี้ก็แบบเกินไป พอลองไปเมืองอื่นๆเนาะแบบเมืองที่เจริญแล้วอะไรเงี้ยในเซี่ยงไฮ้อะห้องน้ำแบบนั้นคือหายากมากๆนะคะ คือแทบจะไม่มีในเซี่ยงไฮ้เลย แต่ว่ามันก็มีเป็นที่ที่หนึ่งเราไม่บอกชื่อหรอกว่าที่ไหน นี่นะคะ คือทั้งหมดที่เราเจอมาตอนที่อยู่ที่จีนนะคะ คือเราคิดว่าทุกที่แหละ มันก็ต้องมีเรื่องอะไรที่แบบแปลกใหม่ให้เราเจออยู่แล้วนะคะ ถือว่ามันเป็นประสบการณ์เปิดโลกของเรานะคะ ใครที่แบบอยู่จีนหรือว่าอยู่เซี่ยงไฮ้นะคะ มีประสบการณ์แบบไหนอยากแชร์เพิ่มเติมลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปนี้นะคะสำหรับนี้บ๊ายบายค่ะ